สวัสดีค่ะ
สวัส
เที่ยวไหนง่ะ อี พี
ดีไหม
ห้า
ห้าแล้วเหรอ
เอออี
โอ้ห้าแล้วเหรอ
พี ห้าแล้ว
เราไปไหนมาบ้างอะ
เที่ยวไหนง่ะ อี พี ห้าแล้วนะ
เย่
วันนี้เรามาอยู่กันที่
ทรงวาดครับ
สถานที่เที่ยว One day trip ที่กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เลยเที่ยวที่ทรงวาดเป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint ของถนนทรงวาดจอดปุ๊บถึงปั๊บเลยที่ที่เที่ยวแถวๆนี้มันจะอยู่ติดๆกัน
อร่อยตามรีวิว รีวิวก็บอก
ซาลาเปาโบราณอายุมากกว่าร้อยปี
เราไม่ชิมชาไทยเหรอ
ไม่รู้หนึ่งร้านที่แนะนำนะแนะนำไหม
บอกมาพูดด้วย
อืม
ได้ไหมนุ่มนิ่ม
ถ้าใครเป็นสายกาแฟก็แนะนำเสียงมันดังมากไม่อยากนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะถ้าพูดตรงคือไม่ชอบที่เจ้าของร้านทำแบบนี้สัก
พูดเรื่องของกินก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก
ที่คิดอยากกลับมากินซ้ำไหมก็ก็ไม่มีสามสี่ชั่วโมงที่อยู่ทรงวาดคือหมดค่ากินเป็นพันนำว่าวันให้ให้ลองมาดูแล้วกัน ก็จะเน้นเป็นตะลุยกินตามรอยร้านที่คนส่วนใหญ่มากินกันนะ
มีร้านอะไรบ้าง
หลักๆเราก็จะไปร้านเฟรนช์ฟรายชื่อร้านอะไรอะ
ไม่รู้
ร้านอืมโรงกลั่นเนื้อร้านกาแฟ
แต่
Songwat Coffee ค่ะอ้าแล้วก็ร้านซาลาเปาเราจะไปตะลุยกินกันนะคะวันนี้ go go
ก็ก็ที่นี่คือช้าง
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint ของถนนทรงวาดเรียกกันว่าตึกช้างขับรถมาแบบเราบริเวณนี้ก็คือจะเป็นลานจอดรถก็คือจอดปุ๊บถึงปั๊บ
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new.
ร้านแรกที่เราไปชื่อ Bad poutine กินแบบ appetizer กันก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ขับผ่านร้านโรงกลั่นเนื้อแล้วแบบว่าคิวเยอะมากบอกก่อนว่าทุกที่ที่เที่ยวแถวๆนี้มันจะอยู่ติดๆกันห้าสิบเมตรหกสิบเมตรไม่เกินจากเนี้ยเป็นแบบการเดินที่สั้นมากๆนะคะ
เว้นฉีดน้ำแล้วด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่
Love with you, love with you. Every moment just me and you. Every day is shining bright.
ทุกคนร้านแรกเรียกว่าร้าน
แบด แบดอะไรนะ
Bad poutine ค่ะตัวนี้มันเป็นเมนูแบบว่าเหมือนเป็น
เป็นไฟ
เมนูของฝรั่งเศสอะที่ที่ไปดูที่เขารีวิวกันมานะเราเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็ on top ด้วยหลาย choice ให้เลือกนะคะ
เราสั่งเป็นหมูอ่ะ หมูอะไรอ่ะ หมูย่าง
ก็มานั่งกันอยู่ตรงทางเข้าออกซอย
นี่คือที่จอดไม่ ที่นั่งรอของร้าน
จริงมันเป็นทางเข้าออกรถก็จะเอาแบบเป็นเก้าอี้แบบนี้มาให้นั่งที่สี่ตัวก็ถ้ามาเป็นคู่ก็เหมือนเป็น feel แบบมีโต๊ะสองโต๊ะให้นั่งถ้ามาวันธรรมดาอาจจะไม่ได้มีที่นั่งตรงนี้เพราะว่ารถเข้าออกเยอะ
แค่สี่ที่ก็เต็ม
อืมอืมอ้า
ใช่ไหม โอ
วเก่งยังเลยรอกินกันจ้า
้ นี่
และนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งนะคะ
มันคือเฟรนช์ฟรายกับมันบดแล้วก็เหมือนจะเป็นหมูทอดหมูย่างหมูย่าง
เหมือนมันเป็นซอสบาร์บีคิวหรืออะไร something ได้ปะ
ใช่ อ่าเฟรนช์ฟรายมันบด
เราจะมากินกัน ชิม
อืม เฟรนช์ฟรายกับหมูนิดนึง
กัน อืมอร่อยนะ
ใช่
หมูอร่อยเลยอ่ะ
โอ้มีชีสด้วยตอนแรกนึกว่ามันหมด
แล้วก็
ตอนแรกนึกว่ามันหมดมันไม่ใช่มันหมดมันคือชีส นี่
คุ้มราคานะ ก็โอเคอยู่จานนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ใช่
ชีสเอยหมูเอยตัวเฟรนช์ฟรายเอย อืม ถือว่าเป็นเมนูการเปิดทริปที่ดี
เรื่อยๆอร่อยตามรีวิวรีวิวก็บอกว่าอร่อย
อืมอร่อยอร่อย อันนี้ผ่าน
ซอสมันคล้ายๆกับมันบด เค เอฟ ซี
ใช่ อืมก็ถือว่ามันเป็นรสชาติที่คุ้นแปลกๆ
แนะนำอร่อย
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
ร้านที่สองเรามาอยู่กันที่กู่
กูหลงเปา
กู่ หลง เปานะคะ เขาบอกว่าเป็นซาลาเปาโบราณอายุมากกว่าร้อยปี
ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่งปี
อ๋อ
<laughs> คิวเยอะมากทุกคน เพราะว่าอาจจะเพราะส่วนหนึ่งวันที่เรามามันคือวันเสาร์ด้วย เดี๋ยวเราจะมากินกันสักแบบ เฮ้ย หรือเราจะลองกินชาไทยแก้วหนึ่งเดียว
เอาเอาชาไทยขนมจีบหมูอ่ะถ้วยหนึ่ง แล้วก็ซาลาเปาลูกหนึ่ง
เน้นความหลากหลาย แล้วก็กินทีนิดทีนิด เพราะว่าถ้ากินไปมากกว่านี้ก็อาจจะไปไม่ถึงโรงกลั่นเนื้อ เพราะว่าอิ่มก่อน
อืม
ทุกคนดูเขาทำแบบปั้นแป้งกันสดๆต่อวันเลยนะคะ
ใช่
และตอนนี้เราก็ได้ชาไทยดูสีน่ากินไหม นี่เขาโฆษณาว่าเป็นชาไทยอบด้วยชาหกชนิดพิเศษวันนี้เปาจี เราสั่งเป็นหมูสับหมูแดงแล้วก็ไส้หวาน มันยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมูฟกันไปที่อีกร้านนึงกันก่อน แล้วก็ค่อยไปชิมซาลาเปาอันนี้กันนะคะ มูฟกันไปที่ร้านถัดไป
ไม่ใช่
โกโก้
ไม่ชิมชาไทยเหรอ
ลืมชิม
ต้องเปิดคลิปการชิมชาไทย
มาชิมชาไทยกันก่อนว่าเป็นยังไง เป็นไง
ชาไทยเข้มระดับกลาง
ไม่ได้เข้มขนาดแบบ คือว่าเห็นสีชาค่อนข้างคาดหวัง
พ่อปวดหัวละ
ถ้าใครได้กินชาแบรนด์หนึ่งที่มันขึ้นต้นด้วย ซี เอช อะค่ะ จะจะค่อนข้างคาดหวังว่าอาจจะเข้มได้ประมาณเท่านั้น แต่ว่าพอกินอันเนี้ยแล้วมันมีความอ่อนกว่า <laughs> ก็ถ้าใครที่กินกาแฟก็สามารถกินอันนี้ได้ชิวๆ หอมดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้หวานแล้วก็ไม่ได้เข้มอะไรขนาดนั้น สำหรับเรานะ อืม แนะนำ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโรงกลั่นเนื้อเย
เย้
่
โอ้เก่งมากพูด้เปิดคลิปอ่ะ
<laughs> โอ แต่เราจะมากินซาลาเปาอบที่ร้านโรงกลั่นเนื้อ
จริงเราสั่งเมนูกันไปแล้ว แต่ว่าในระหว่างที่รอก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็มาชิมร้านซาลาเปากันก่อน
มีสามลูกให้เลือกหนึ่งสองสาม
สาม
สามบนหรือสามล่าง
บนเหมือนหวยเลยอ่ะ เย
หนึ่งซาลาเปาจุดแดง
้โชว์กล้องโชว์กล้อง เสียงดวงเราไม่รู้ว่าไส้อะไร
เขารู้
กัดก่อน
คือไส้ ถั่วหวานงา
รู้ได้ไงอ่ะ
หวานถั่วงา
รู้ได้ไงอ่ะ
ถั่วหวานงาขาว นี่ไงถั่วหวานงาขาว
อร่อยนะ
นี่เดียวกันนะ นี่
อร่อย อร่อยเลยเป็นอีกร้านที่แนะนำนะแนะนำไหม
เรามาพูดไง
ว่าราคาแบบไม่ได้แรงเกินเอื้อมขนาดนั้นอะ
ยี่สิบห้าบาท
ใช่ราคายี่สิบห้าบาทแต่ว่าถ้าไม่ได้สั่งแบบอบมันก็จะราคาถูกกว่า
สิบหกบาท
อืมถูกกว่ากันเจ็ดถึงแปดบาทประมาณนี้
หมูสับไข่เค็ม
แบบควันยังอร่อยอ่ะ อืม
ใช่ไหมไส้อร่อย
ข้าวหมูสับอ่ะ
ไส้อร่อยแป้งก็อร่อย
น้ำน้ำหมูสับ
แป้งแบบ กรอบๆนุ่มๆ
ไส้หวานงาขาวก็อร่อยนะแต่ว่ามันเป็นความอร่อยที่มันมันยังไม่ได้ว้าวเท่าไส้หมูสับอันเนี้ยเราก๋วยเตี๋ยวมากันก่อนนะคะแล้วเราจะมารีวิวของเอ็นอันถัดไป
Every day.
ได้เวลากินจ้า ถ่ายรูปตอนมันคลุกกันก่อน
เนื้อชิ้นต้องโห เนื้อตุ๋นด้วยมีผักด้วย
โอ้
ลูกชิ้น ครบแล้ว
อืมกินมาก มากิน
ต้องหัวมันต้องกินกับแบบน้ำอ่ะเพราะแบบแห้งมันก็แข็งแบบน้ำมันจะนิ่มหน่อย
ใช่ อืมรู้สึกอยากปรุงอ่ะน้ำส้มสายชูอ่ะ
กินเนื้อไหมจัง ต้องกินชิ้นเล็กเอง
อืม
อร่อยไหม
เนื้อดี
ได้ไหมนุ่มนิ่ม
อืมเนื้อดี สมกับชื่อร้านก็เพิ่งมารู้ว่าถ้าไม่ได้กินหมูอ่ะมันเป็นร้านตรงข้ามที่ชื่อว่าโรงกลั่นหมู ถ้าใครกินหมูไม่กินเนื้อก็ไปกินร้านตรงข้ามนะคะ
ใช่
แต่ว่าร้านนี้คนรีวิวจริงๆน่าจะแบบส่วนใหญ่คนกินเนื้อกันมั้งก็เลยมารีวิวร้านโรงกลั่นเนื้อกันช่วงที่เรามาก็ช่วงบ่ายแล้วเลยไม่ต้องรอคิวตอนที่ขับรถผ่านแล้วมันเป็นช่วงเที่ยงอะรอกันหน้าร้านเต็มเลยเนาะ
ใช่ นี่มาตอนบ่ายสอง ก็เลยว่างละ
อืม ขอไปกินกันก่อนนะคะ เจอกันร้านถัดไป
เออ
เสร็จแล้วกับร้านโรงกลั่นเนื้อนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปจิบกาแฟตอนบ่ายสองครึ่ง เราจะไปร้าน Songwat coffee roaster แล้วพอดีว่าเราเห็นโลโก้ร้านกาแฟเนี้ยตรงทางเข้าห้องน้ำวันนี้แบบว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันเพราะว่าสอบถามพนักงานแล้วนะคะ
ใช่สำหรับใครไม่กินเนื้อฝั่งตรงข้ามเลยครับนั่นคือ
<laughs> โรงกลั่นหมู
ตูม
ไม่เห็นมีใครพูดเลยอะว่ามันมีอันนีู้ด้วยอะ
โรงกลั่นหม
Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems.
ตอนนี้เราแวะกันมาที่ทรงวาด Coffee Roaster นะคะ เป็นเจ้าของร้านเดียวกับโรงกลั่นเนื้อ เอสเย็นค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาท อันนี้คือปริมาณที่มากับ portion ในการเสิร์ฟเลย ไม่ได้แบบกินก่อนหน้านี้ ถ้าพูดตรงๆก็รู้สึกแอบตกใจกับปริมาณที่ได้เหมือนกัน เขาก็อาจจะแบบว่าปริมาณที่มันควรจะได้แล้วแก้วมันก็อาจจะใหญ่เกินไปก็ได้นะคะไซส์ประมาณเนี้ย อันนี้คือหน้า ก็ยอมรับว่ากาแฟดีกาแฟดีมากของแบบถ้าวัดราคา หนึ่งร้อยสามสิบ กับแบรนด์ทั่วไปก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าในการจ่ายเหมือนกันแต่ถ้าใครเป็นสายกาแฟก็แนะนำแนะนำว่าให้ลองมานี่ นั่งชิลๆพักผ่อนตรงนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะไปร้านสุดท้ายแล้วเนาะของหวานกันเค้กสักชิ้นหนึ่งแถวๆนี้ เจอกัน
นี่
ออกมาจากร้านกาแฟแล้ว
ใช่ร้านกาแฟแสนอร่อย
หนวกหูมากเลยอะอะไรก็ไม่รู้ทีมงานไม่รู้ทีมงานอะไรอะ
<laughs> มีรายการมาลงอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ไม่เข้าใจเจ้าของร้านเนาะว่าถ้าจะทีมงานลงขนาดนั้นก็ปิดร้านกั้นโซนไปเลยดีกว่า เพราะว่าร้านมันเล็กอยู่แล้วแล้วเสียงมันดังมากจนมันรู้สึกว่าไม่อยากนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วอะค่ะ อันนี้ก็อันนี้เป็น feedback เนาะไม่ไม่ได้ blame ใครอะไรทั้งสิ้น
โดนยึดร้าน
แต่แค่ถ้าพูดตรงคือไม่ชอบไม่ชอบที่เจ้าของร้านทำแบบนี้สักเท่าไหร่
Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you, I can go
ร้านสุดท้ายที่เรากำลังจะไปก็คือเอ Rabbit ไปกินไปกินเค้กอีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆเคยกินอันนี้มาแล้วแล้วมันอร่อยมาก แต่ว่าสาขาที่เคยไปกินมันคืออยู่ตรงท่าเตียน จริงมันมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่พารากอน
ใช่ใช่
แต่ว่าพารากอนมันกินง่ายไปก็เลยมากินที่นี่
โอ้ต้องหาของหายากอะชอบความลำบาก
ใช่ ใช่เลย เจอกันที่ร้านครับ
so far. Mhm. Every day shining bright. In your eyes, I see the light. Laugh and dance through the night.
คนเต็มเลยอ่ะทุกคน
Can't believe this feels so right.
สวัสดีค่ะมีโต๊ะว่างไหมอะคะ
Love with you.
ขอบคุณค่ะ
นี่ present เค้กหน่อย
Yes.
เหมือนกินกูลิโกะบรอกโคลีเลยอะ
สตรอเบอรี่
หนึ่ง
เอ
Feel so new. Love with
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่รถกันแล้วนะคะ เป็น one day trip ที่ทรงวาดที่อืมมันก็เป็นที่เที่ยวที่ง่ายดี เพราะว่าแต่ละร้านมันมันเดินแบบไม่เกินห้าร้อยเมตรอีกร้านหนึ่ง
สักห้าร้อยเมตรก็ครบแล้ว
ใช่มันมันมันเป็นย่านเล็กๆเลยประทับใจไหม ส่วนตัวรู้สึกเฉยๆ ย่านที่ติดแกรม สนุกกับการถ่ายรูป เรารู้สึกว่าย่านที่มันมีมุมถ่ายรูปอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอะ
ถ้าพูดเรื่องของกินก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก แล้วก็แพงด้วย
คือสองร้านแรกที่ไปกินอะอร่อยแล้วรู้สึกราคาสมเหตุสมผลนะพอเริ่มไปร้านที่สามสี่ห้าแบบราคามันค่อนข้างแพงนะพูดง่ายๆคือมันสามารถไปกินห้างนั่งแอร์เย็นๆสบายๆได้รสชาติมันไม่ได้รู้สึกว่าโอเคขนาดนั้นร้านเค้กสุดท้ายอาจจะเพราะว่าส่วนตัวสั่งผิดเมนูด้วยมั้งหรือว่ามันไม่ใช่ type อะก่อนหน้านี้เคยกิน Red Velvet เรารู้สึกว่า มันว้าวของอร่อยอะไม่มีคำว่าแพงสั่งเมนูอันเนี้ยมันรู้สึกแบบเค้กก้อนเมื่อกี้ราคารวมค่า service สิบเปอร์เซ็นต์จาก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์รวมทุกอย่างก็คือสองร้อยหกบาท อืม ราคาใช้ได้วาด one day ที่ อืม
เต็มสิบไม่เท่าไหร่สำหรับทรงวาด
ถ่ายรูปให้สิบแต่ถ้ามาเพื่อกินเลยอะหกมั้งว่ามีร้านอะไรที่คิดอยากกลับมากินซ้ำไหมก็ก็ไม่มีแบบไม่ได้มีร้านอะไรที่จำเป็นจะต้องกลับมากินซ้ำขนาดนั้น
มันก็อร่อยแต่มันไม่ได้แบบ ว้าวจะต้องกลับมา
อืมคือเชื่อไหมทุกคนว่าสามสี่ชั่วโมงที่อยู่ทรงวาดคือหมดค่ากินเป็นพันก็เลยแบบอืมก็ก็โอเคถ้ามาทำคอนเทนต์ว่าทำอะไรก็ โอเคแหละก็แนะนำว่าวันให้ให้ลองมาดูแล้วกันหลายคนก็อาจจะชอบหลายคนก็อาจจะแบบเฉยๆหรืออะไรเงี้ย
ขอคำแนะนำสำหรับผู้ชม
ก็ให้ลองมากันดูค่ะจริงๆมัน safe อืม เขารู้สึกเขาพูดเยอะจัง
คลิปแล้วเนี่ย
มีร้าน local ร้านอะไรที่มันก็ดูน่าอร่อยอยู่ว่ากินตามรีวิวแบบร้านติดแกรมอะไรอย่างเงี้ยคือก็จริงๆแนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องมาตามร้านที่เขารีวิวติดแกรมอาจจะอยากกินจริงๆไม่รู้จะไปเที่ยวไหนในกรุงเทพก็แนะนำให้ลองมาทรงวาดหรือว่าถ้าจะมาแค่ถ่ายรูปตรงนี้แล้วไปหาของกินย่านเยาวราชเพราะจริงๆสองย่านเนี้ย
มันไกลกันมาก
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันติดกันมากๆอย่างปกติ
ใช่
มา เอ็ม อาร์ ที
มันต้องเดินผ่านเยาวราชถึงจะมาถึงทรงวาด
ใช่ถ้ามา เอ็ม อาร์ ที มันต้องผ่านเยาวราชเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำว่าอยาก enjoy ของกินจริงๆให้ไปหาของกินที่เยาวราชแล้วก็มาเดินถ่ายรูปเล่นที่ทรงวาดจะดีกว่านะคะ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ความเห็นเหมือน อาจารย์ บวกหนึ่ง คลิปหน้าเราจะไปไหนต่อ
ทำไมไว้ที่นี้ ไม่มีที่ไปอะไรเลย ตังหมดแล้วกับทรงวาด
อืม เจอกัน
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย